สาวสวยสุดแสบ ตอนที่ 1 นั่นตัวข้าหรือ ข้าตายแล้วอย่างนั้นเหรอ เพราะข้าเป็นเพียงแค่ทาส จึงฆ่าข้าง่ายๆตามใจเหรอ ใส่ร้ายว่าข้าอ่อยชายแก่ คนมีตัณหาเฒ่าที่สามารถเป็นปู่ของข้าที่อายุมากกว่า50 ปีได้น่าขัน ท่าน ข้าน้อยหลินจินกำลังเดินทางไปสอบที่เมืองหลวง แต่ระหว่างทางได้ปะทะกับโจรภูเขาเข้า ข้าเลยต้องการปิ่นปักผมของแม่นาง ปิ่นของข้าหรือ นี่เจ้าอย่ามายุ่งของของข้า ข้ารู้สึกว่าการตายของแม่นางช่างไม่ยุติธรรม ข้าจะสืบหาความจริงให้แม่นางเอง ท่านจะล้างแค้นให้ข้าอย่างนั้นเหรอ ขอบใจท่านมาก ข้าจะจำท่านไว้ไม่ลืมเลือน หากชาติหน้ามีจริงข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่าน ลูกแม่หากเจ้าตาย แล้วข้ากับพ่อของเจ้าจะอยู่อย่างไร เจ้าอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ไข้ของลูกเราก็ลดลงมากแล้วรีบลุกขึ้นมาทำงานเถอะเดี๋ยวก็โดนดุอีกหรอก ท่านพ่อท่านแม่ ข้าตายไปแล้วไม่ใช่หรือ หรือในนรกก็มีครอบครัวอย่างนั้นหรือ ลูกแม่ ลูกแม่ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นเสียทีเจ้ารู้บ้างไหมว่าข้ากลัวจะเสียเจ้าไปขนาดไหน ไม่เป็นไรแล้ว ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก นี่ลูกรัก คราวหน้าอย่าได้ขัดใจย่าของเจ้าอีก ไม่งั้นจะดูเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อาวุโสจำคำแม่ไว้นะ นี่คือรอยที่ถูกไอ้เฒ่าทุบตีอย่างนั้นหรือ ต้องรุนแรงขนาดไหนถึงได้ ช่างเป็นยายเฒ่าที่มีจิตใจคับแคบยิ่งนัก ไปทำงานเถอะ แม่ เดี๋ยวจะเสร็จงานค่ำมืด ลูกรัก เจ้าก็นอนพักผ่อนเสียนะ จะได้หายไวๆ ตอนที่ 2 นี่ข้ามาอยู่ในร่างตัวเองในวัย7 ขวบเหรอ เมื่อชาติก่อนข้าอายุได้เพียง8 ขวบก็ถูกย่าของตัวเองขาย โอ้สวรรค์นี่ท่านเมตตามอบโอกาสให้ข้าอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ7 ขวบ แล้วน้องของข้าล่ะ เสี่ยวอยู่เสี่ยวชา เสี่ยวอยู่เหลียงชา ดียิ่งดียิ่ง ในชาตินี้พี่จะไม่ให้พวกเจ้าถูกขายอีกแล้ว พี่จะปกป้องพวกเจ้าให้จงได้ ใครนะ ไอ้พวกขี้เกียจสันหลังยาวไม่รู้จักทำงานหรืออย่างไร เขาเองหรือ คนที่ขายข้าในชาติที่แล้ว จะร้องหาพระแสงอะไรไอ้พวกเด็กเปรต เสี่ยวอยู่เหลียงชา ท่านแม่ลูกข้าเพิ่งฟื้นจากไข้อย่าตีเขาเลยเจ้าค่ะ ข้าต้องเสียเงินเท่าไหร่เพื่อเลี้ยงดูพวกแกมาคิดจะนอนกินสบายสบายหรือ แต่เจ้าคลอดลูกสาวที่ไร้ค่าให้ข้า หยุดนะ อย่าตีแม่ข้า นางเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างแกกล้าขึ้นเสียงใส่ข้าหรือ รอให้ลี่หยามาก่อนเถอะข้าจะขายปลิงอย่างพวกแกให้หมด ว่ากระไรนะ อย่าคิดว่าในชาตินี้ข้าจะให้เจ้ารังแกครอบครัวข้าได้อีกเหรอ เมื่อชาติก่อนเจ้าก็ใช้งานพ่อแม่ข้าเยี่ยงช้างม้า จนพวกท่านเหน็ดเหนื่อยจนลมหายใจสุดท้าย ส่วนน้องๆของข้าก็ถูกขายไปตั้งแต่อายุน้อย แม้แต่เถ้ากระดูกก็ตามหาไม่พบ แต่คนโฉดใจชั่วอย่างพวกแกกลับมีชีวิตสุขสบาย คนอ่อนแอต้องตกเป็นเบี้ยล่าง และนั่นคือชีวิตข้าในชาติก่อน แต่ในชาตินี้มันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิม อะ ลูกรักไม่มีประโยชน์หรอกหากแม่มีหลานชายให้ย่าของเจ้าได้ มันคงไม่เป็นเยี่ยงนี้ ท่านแม่หลายปีมานี้ท่านยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ถึงท่านจะคลอดลูกชายให้นางได้นางก็ไม่ใจดีกับพวกเราหรอกเจ้าค่ะ สิ่งที่นางพูดมันก็แค่ข้ออ้าง ที่มีไว้รังแกครอบครัวเราเท่านั้น ท่านแม่เคยคิดบ้างไหมเจ้าคะ หากเราไม่เกี่ยวข้องกับคนพวกนี้จะเป็นเช่นไร ตอนที่3ท่านแม่ข้าว่าพวกเราย้ายออกไปจากที่นี่กันเถอะ ระวังคำพูดของเจ้าด้วย เป็นความผิดแม่ที่ท้องลูกชายให้ไม่ได้ หากเจ้าพูดให้ย่าเจ้าได้ยิน เจ้านั่นแหละจะเป็นอันตราย แต่ว่าถึงพวกเราจะไม่ถูกฆ่าตาย แต่ก็ต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆ ต่อให้จะถูกฆ่าแกงก็ไม่มีใครเหลียวแล ลูกแม่เจ้าเลิกพูดเรื่องนี้เถอะเจ้าคงหิวแล้ว งั้นรอสักเดี๋ยวแม่จะไปหาข้าวมาให้เจ้า ท่านแม่ ถ้าหากว่าท่านหมายถึงสิ่งนั้น นั่นเรียกว่าข้าวได้หรือเจ้าคะนั่นก็แค่น้ำในหม้อซุปนะเจ้าคะ ทุกครั้งที่ได้กินข้าวไม่เคยสัมผัสถึงเม็ดข้าวเลยแม้เลยเจ้าค่ะข้าลืมสิ้นเสียแล้วว่าเม็ดข้าวเป็นอย่างไร ท่านแม่เคยอิ่มท้องเพราะสิ่งนั้นหรือไม่เจ้าคะ ท่านแม่กับท่านพ่อทำงานหนักจนสายตัวแทบขาด แต่ลำพังเพียงข้าวสามมื้อยังไม่พอกิน ลูกแม่แม่ขอโทษที่ทำให้เจ้าลำบาก ท่านแม่ข้าไม่เคยกลัวความลำบาก ข้าเพียงไม่เข้าใจว่าเหตุใดท่านถึงยอมทนถูกข่มเหงเยี่ยงนี้ ในอีกไม่ช้าทางข้าและน้องก็จะถูกขายแล้ว หลิวฉือ เจ้าไหหัวไปตายอยู่ที่ใด มาเก็บโต๊ะแล้วเอาจานไปล้างเดี๋ยวนี้ แม่คงต้องวานให้ลูกดูแลน้องๆ แล้วฝากด้วยนะจ๊ะท่านแม่ ท่านแม่ เมื่อไหร่ท่านจะรู้จักต่อต้านบ้างเจ้าคะ เฉาเอ๋อตื่นลูก ตื่นได้แล้ว ให้ลูกนอนเถอะ ข้าก็สงสารลูกนะเจ้าคะ แต่ถ้าแม่ไม่เห็นลูกออกไปทำงาน คงจะไม่พ้นดุด่าเยี่ยงเฆี่ยนตีเป็นแน่ ช่วงก่อนรุ่งสาง ต้องออกไปซักผ้าและตากผ้าให้เสร็จก่อนฟ้าสาง ไม่อย่างนั้นจะโดนดุเอาได้ เสื้อผ้าของเพื่อน คนอื่นไม่ตื่นมาทำงาน งกๆแต่เช้าบ้างล่ะ ช่วอย่าเฮ็ดไป เดี๋ยวคนอื่นก็ตื่นหรอก ฉันต้องทำให้คนใจแคบนั่นตื่นให้ได้ ถ้าวันไหนไม่โดนดุจะตายหรือไง นางเด็กบ้านี่เสียงดังรบกวนเวลานอนรนหาที่ตายนัก เจ้าเรียกข้าว่านางเด็กบ้า แล้วท่านล่ะเป็นอันใดหรือ ยายเฒ่าใจแคบหรือ ตอนที่ 4 เจ้าพูดอะไรนะ เฉาเอ๋อ เจ้าอย่าได้พูดแบบนั้นกับย่าเจ้าอีก นี่แกริอาจสอนให้ลูกแกพูดจาถากหงอข้าหรือ ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณท่านแม่ ถ้ากล้าทุบตีแม่ข้าอีกแล้วก็ ข้าจะ เจ้าจะทำอะไรล่ะ เหิมเกริมขนาดนี้เชียวหรือริอาจยกมีดขึ้นขู่ข้าหรือ คิดว่าข้ามิกล้าหรือ งั้นข้าจะฆ่าไก่ตัวนี้ ท่านย่าท่านมักจะลังเลที่จะฆ่าไก่ในช่วงวันตรุษจีน แต่ดูข้าสิเจ้าค่ะ ไม่มีความลังเลสักนิดมาเถอะเจ้าค่ะ มาฉลองวันตรุษจีนล่วงหน้ากันเถอะเจ้าค่ะ นางเด็กนี่ ข้าท่านย่ากล้าทุบตีแม่ข้าอีกข้า อย่าว่าแต่ไก่พวกนี้เลยแม้แต่หมูในคอกข้าก็จะจับปาดคอให้หมด เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ ท่านแม่ ท่านแม่ ป้าเย่ป้าฟาง ป้าเฉียวหลิว แห่กันออกมาดูหน้าระเหอะเชียวเลยนะนางพวกนี้ แล้วทีนี้จะเอาไก่ที่ไหนมาออกไข่ให้พวกเรากินล่ะ นี่เจ้าน่ะ สอนลูกยังไงถึงได้มีนิสัยเยี่ยงนี้หากไม่รู้จักสอนให้ดีเสียแต่แน่แน่โตไป จะไม่ทำให้วงศ์ตระกูลเสื่อมเสียหรือ เฉาเอ๋อ ท่านแม่ช่วยหลีกหน่อยได้ไหมเจ้าคะ ข้าจะปล่อยให้คนพวกนี้เอาเปรียบอีกไม่ได้ ท่านแม่ต้องทำงานงกๆอยู่เพียงลำพัง เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดแต่พวกคนพวกนี้กลับไม่เคยต้องเหนื่อยอยาก พวกแกยืนบื้ออะไรกันอยู่มาช่วยข้าจัดการพวกมันซะสิเจ้าค่ะ ท่านแม่ข้ากำลังท้องอยู่เจ้าค่ะ แล้วพวกเจ้าล่ะเมื่อไหร่จะตั้งท้องเสียที ท่านแม่เจ้าค่ะนางเด็กนี่มันถือมีดอยู่ด้วยเจ้าค่ะ เฉาเอ๋อข้าเป็นป้าเจ้านะวางมีดลงซะ ข้าตายแล้ว แกล้งตาย ท่านแม่ช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะ แกล้งตายหรือ ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะได้สักกี่น้ำ ท่านแม่ท่านไปทำงานในส่วนของเมื่อวานเถิดเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าจะให้ท่านป้ามาช่วยข้าเจ้าค่ะ แม่ว่าป้าเจ้าไม่ทำไม่ไหวหรอก ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะหากท่านป้าไม่ตื่นข้าก็จะปลุกเขาเอง รับรองตื่นแน่นอน หวัดดียิ่งนักนางเด็ก เด็กป้า ท่านป้าจะไปไหนหรือเจ้าคะ หากท่านป้าตื่นแล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์สักหน่อยเถิดเจ้าค่ะ ไว้ข้าจะเอาคืนอย่างสาสม เอะอะเสียงดัง อันใดกัน ไม่รู้จักกฎบ้านหรือยังไง ตอนที่ 5 บ้านนั่นมีเรื่องอะไรหรือ เสียงดังเชียว ข้าก็ไม่รู้ พอได้เจออีกคราว ข้าก็เผลอกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว สะใภ้สามเจ้าบอกให้ลูกเจ้าวางมีดลงเสีย ข้าเป็นที่เสียงดังรบกวนเวลาอ่านหนังสือของท่านปู่ แต่วันนี้ข้ามีคำถามจะถามท่านเจ้าค่ะ ไปเรียกเจ้าสามกลับมา เหมือนข้าหรือ หากสั่งสอนลูกตัวเองไม่ได้ เห็นทีจะต้องใช้กฎบ้านจัดการเสียแล้ว อันใดกันท่านปู่เป็นถึงนักปราชญ์แต่กลับกลัวที่จะถูกข้าถามเลยเจ้าคะ อายุก็ปานเข้า60แล้ว แต่ก็ยังสอบเข้าราชการไม่ได้ นางเด็กนี่ช่างก็ทำให้ข้าอับอายถึงเพียงนี้ เจ้าอยากจะถามสิ่งใด โกรธหรือเจ้าคะ ท่านปู่แม่ข้าต้องทำงานบ้านอย่างหนัก แต่ก็ไม่ไหวที่จะโดนท่านย่าดุ แม่ข้าก็แต่งมาเป็นสะใภ้นะเจ้าคะ มิได้มาเป็นทาสในเรือน จะมิใช่ทาสเยี่ยงไรเล่า ข้าต้องเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ เจ้าถึงมีที่ซุกหัวนอนอยู่ทุกวันนี้อย่างไรเล่า โดยทุบตีดุด่านิดหน่อยก็ทำโวยวาย อาสะใภ้ทาสอย่างนั้นหรือ ผู้ชมมากมาย เจ้าพูดอย่างนั้นได้เยี่ยงไรสะใภ้มิใช่ทาสสักหน่อย เขาต่อว่าข้าหรือ ข้ายังมิทันเติมฟืน ไฟก็เริ่มโหมกระหน่ำซะแล้วหรือ แต่คิดหรือว่าข้าจะพอเท่านี้ ตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆสิ ข้าเพียงแค่ให้สงสัยทำไมแม่ข้าต้องทำงานบ้านอยู่คนเดียวด้วย เจ้าก็หัดแบ่งงานให้สะใภ้คนอื่นบ้างทำบ้างสิ นี่มันอะไรกัน เจ้าสองไม่ฟังคำข้าหรือ เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะนางเด็กนี่คนเดียว จะทำอย่างไรต่อท่านย่า